มาทำสะอาดห้องนั่งเล่นกันทุกคนค่ะ เหมือนเดิม ซุมื้อพี่น้องก็ซุมื้อ งานของเรา คืองานของสาวเดือน ค่ะ ค่ะ แม่บ้านสายจวด จวดก่อน วันนี้แดดดีเด้อพี่น้องแดดดีแฮง ออกกำลังกายอีกแล้ววันนี้แดดดีค่ะ นะคะทำความสะองสะอาดแล้วก็สิไปออกกำลังกายนะคะ หลังจากลูกสาวไปโรงเรียนเบิดนะคะทุกคน จากลูกสาวไปโรงร่ำโรงเรียนกันแล้วนะคะ จะมานี่แหละทำความสะองสะอาด เรียบร้อยทุกคนค่ะเรียบร้อยนะคะ วันนี้สาวเดือนกับสิพาพี่พาน้องไปห้องครัวนะคะ ไปทำความสะอาดห้องครัวกันนะคะ ทุกคนค่ะ นะ ห้องครัวกันนะคะ ก็สิมีแสงเข้ากล้องจักหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้แดดนะคะมื้อนี้แดดดีแฮง กวาดห้องครัวจังหน่อยหลังจากที่สาวเดือนเอาขยะไปทิ้งแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็สิมาทำความสะอาดกวาดเรียบร้อยแล้วก็สิ ล้างถ้วยล้างชามนะคะ วันนี้สาวเดือนสิบถูนะเมื่อวานนี้สาวเดือนถูแล้วนะทุกคน วันนี้เราจะไม่ถูนะคะเราจะเว้นวันถูนะ ทุกคนค่ะ เว้นวันถูเลยนะคะ วนกวดวนจักหน่อยขี้ดินพี่น้องวนจักหน่อยขี้ดินลายแห้ง เอาแบบละเอียดจักหน่อยวนไปวนมาจักหน่อยขี้ดินทราย นะคะเรียบร้อยนะคะเรากวาดเรียบร้อยแล้วก็สิมาล้างถ้วยล้างชาม กันจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คือจะเร็วเลยในคลิปนี้นะคะ เอาให้เสร็จก่อนพ่อใหญ่เพิ่นตื่นขึ้นมา ล้างก่อนแล้วนะคะทุกคน แสดงว่าน้ำยาสาวเดือนเบิดแล้วดิทุกคนค่ะ น้ำยาเบิดแล้ว ก็สิเอาผสมน้ำใส่จักหน่อย เพราะว่าน้ำยาเขามันก็เข้มข้นอยู่แล้วนะ เจือจางนิดนึงนะ แบบนี้ก็ได้นะทุกคน ล้างแก้วก่อนเด้อพี่น้องล้างแก้วก่อน แก้วก่อนล้างแก้วก่อนเมื่อเช้ากับยกนึงแล้วทุกคน ยกนึงแล้วนะ ก่อนลูกสาวไปโรงเรียน อันนี้ยกสองทุกคนค่ะทำความสะอาด จะแซ่หม้อหุงข้าวไว้ทำหุงข้าวก่อนทุกคนค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ลูกสาวลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวหุงข้าว บ่หลายทุกคนนะบ่แล้ว ถ้วยซ้ำหลายเบาๆพี่น้อง เฮ็ดแบบเบาๆ ค่อยๆเฮ็ด คนขาถ้วยซ้ำเฮา เพราะครัวมันน้อยทุกคน นะ ครัวเล็กกระทัดรัดก็จะประมาณนี้ แดดออกดีนะคะ อยู่เกาะสมุยเฮามื้อนี้แดดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ แดดแรงแซงทางโค้ง อหลีพี่น้องมื้อนี้ เดือนก็มักแดดนะทุกคน พอดีสิไปออกกำลังกายใส่แดดนี้ เช้ากินข้าวไปแล้วนะคะ ต้มไข่สามฟองนะคะ ผัด ฟักทองใส่ไข่พี่น้อง แล้วลวกผักนะ เช้านี้ ในไลฟ์สด เพลินเพลินไปเลย กระทะ ล้างกระทะก่อน แก้วอีกใบหนึ่งนะคะ ทุกคนขาแล้วแล้วเลย คลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง เรียบร้อยหอยสัง เรียบร้อยนะคะทุกคน ล้างแผง กระจาดขนมจีนน้อย ตะกร้าขนมจีนน้อย นะคะ ล้างไว้ถ้าใส่อัน จักหน่อยพี่น้อง เรียบร้อยนะคะทุกท่านค่ะ ในครัวเราก็ได้ นะคะ วันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนพบๆกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ